สำหรับคำพยากรณ์วันที่ 29 นะครับ 4 ปีมีเทื่อหนึ่ง 29 กุมภาพันธ์เนี่ยครับเป็นวันพฤหัสบดีที่ 29 เดือนกุมภาพันธ์ 2567 ซึ่งตรงกับวันแรม 5 ค่ำเดือน 3 ปีเถาะจุลศักราช 1385 คริสตศักราช 2024 การประกอบมงคลดี ถอยรถใหม่ออกจากอู่ออกจากเต็นท์ออกจากโชว์รูมดี วันนี้ธุรกิจการงานคล่องตัว พอสมควรจะมีเรื่องวุ่นๆบ้าง ก็เป็นส่วนน้อย เพราะว่าการแสวงหาโอกาสทางธุรกิจกับพนักงานใหม่ ชวนคนมาร่วมธุรกิจหรือเปิดกิจการใหม่ดีนะครับ สำหรับช่วงเวลาดีๆมีด้วยกันน้ำกัน 3 ช่วงเวลาคือเวลา 9:49 น.ถึงเวลา 11 นาฬิกา เวลาที่ 2 คือ 12:49 น.ถึงเวลา 13:30 น.ช่วงเวลาสุดท้ายคือเวลา 13:59 น.ถึงเวลา 15:10 น.สีที่เป็นมงคลของมื้อนี้คือสีแสด สีเหลือง สีน้ำตาล สีแดง สีอับโชคคือสีฟ้า สี น้ำเงิน สีเทาดำ ทิศที่ให้โชคที่ท่านไปเสี่ยงโชคชะตาค้าขายไงมือ คือทิศใต้และทิศตะวันออกเฉียงใต้ วันนี้เป็นวันกุลถูกกับคนปีขาน ปีเถาะ ปีมะแม แต่ว่าจะขัดแย้งกับคนปีมะเสงและปีวอก คนเกิดปีมะเสงมีแต่อุปสรรค หาปัญหา ไม่จบไม่สิ้น สำหรับเด็กที่เกิดในวันนี้ เก่งกล้ามีความสามารถขยันขันแข็งมีความมานะอดทน รักศักดิ์ศรีภายหน้าจะมั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์พูนสุขนะครับ